ค่ะ คือ ถ้าถามว่าปัญหาส่วยเนี่ยแก้ได้ไหมนะคะ จริงๆปัญหาส่วยก็คือปัญหาของการคอร์รัปชันในรูปแบบหนึ่งนะคะ
อืม
ถามว่าแก้ได้ไหมเนี่ยโดยส่วนตัวดิฉันก็มีความหวังนะคะว่าแก้ได้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโดยโดยลักษณะของปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขได้ มันเป็นเรื่องที่แก้ไขปัญหาได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกันของหลายหน่วยงานของภาครัฐที่ที่จะต้องมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าโดยสภาพแล้วเนี่ย ปัญหาน้ำหนักเกิน ปัญหา ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศเดียวในโลกนี้นะคะคือต่างประเทศก็มีปัญหาเช่นเช่นนี้เหมือนกัน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโดยโดยส่วนตัวเท่าที่ศึกษาเก็บข้อมูลในเรื่องนี้ดิฉันก็มีความมั่นใจว่าเราแก้ได้แน่
วิธี
นะคะ
โอ้
ไหนคะอาจารย์
วิธีเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของการนำเอาระบบเทคโนโลยีที่
อืม
ตรวจชั่งน้ำหนักแบบเท่าเทียมกันนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่าปัญหาบรรทุกน้ำหนักเกินกับปัญหาส่วยเนี่ยจริงๆมันแยกออกจากกันได้ ปัญหาการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยหลายประเทศประสบปัญหานี้นะคะ แต่เขาไม่มีปัญหาส่วย ไม่มีปัญหาการทุจริต อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปัญหาการบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะ วิธีการในการแก้ไขปัญหาเขาเขาไปเพิ่มโทษในทางอาญากับผู้ที่ฝ่าฝืนกระทำความผิด
ฮะ
เพราะว่าโทษปัจจุบันของเขาเนี่ยมันเป็นโทษปรับ ซึ่งจำนวนค่าปรับเนี่ยมันไม่สูงมาก
อืม
อืม
พอไม่สูงมากปุ๊บเนี่ยค่ะ คนก็รู้สึกว่าคุ้มที่จะกระทำผิด แล้วก็ได้ประโยชน์จากการบรรทุกน้ำหนักเกินมากกว่า เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเขาเขาไปแก้โดยการเพิ่มโทษ ซึ่งเขาแก้ด้วยวิธีการนี้มันได้ผล เนื่องจากเขาไม่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อืม
ด้วยเหตุนี้ค่ะ การแก้ปัญหาเนี่ยมันจะต้องดูด้วยว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไร แต่ถามว่าการไปเพิ่มน้ำหนักให้ผู้ที่ฝ่าฝืนกระทำความผิดเนี่ยรับโทษหนักขึ้นมันแก้ปัญหาส่วยได้ไหมคำตอบก็คือแก้ปัญหาส่วยไม่ได้ แก้ปัญหาทุจริตไม่ได้
โอ้
เพราะว่าการลงโทษในทางอาญาเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนท้ายสุดของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
แปลว่าอะไร แปลว่า กรณีที่รถบรรทุกเนี่ยค่ะวิ่งบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาบรรทุกน้ำหนักเกิน เราต้องตรวจชั่งน้ำหนักเขาก่อน
อืม
เราต้องตรวจชั่งน้ำหนักเขาเพื่อให้รู้ว่าเขาฝ่าฝืนกฎหมายบรรทุกน้ำหนักเกิน พอเขาฝ่าฝืนกฎหมายบรรทุกน้ำหนักเกินปุ๊บ เสร็จแล้วเขาก็จะถูกส่งให้พนักงานสอบสวน พนักงานอัยการและศาลลงโทษตามกระบวนการ โทษทางอาญาเนี่ยค่ะอยู่ปลายทางของกระบวนการ แต่ว่าการจ่ายส่วยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยทำให้เขาไม่ถูกตรวจชั่งน้ำหนักตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วโอกาสที่เขาจะโดนลงโทษทางอาญาสูงๆเนี่ยมีไหมคำตอบคือแทบจะไม่มีหรือน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องทุจริตเนี่ยเราจะต้องกลับมาแก้ที่ต้นตอของปัญหา
อืม ครับ
ทุกวันนี้เราจ่ายส่วย แล้วเราไม่ต้องตรวจชั่งน้ำหนัก เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะถูกลงโทษทางอาญาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยมากๆนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนระบบเป็นว่าทุกคน รถบรรทุกแทบจะทุกคันบนท้องถนนหรือส่วนใหญ่บนท้องถนนเนี่ยถูกตรวจชั่งน้ำหนักด้วยระบบชั่งอัตโนมัติ
ใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ค่ะใช้เทคโนโลยีขึ้นมาแล้วระบบตรวจชั่งอัตโนมัติเนี่ยค่ะก็เก็บข้อมูลทั้งในส่วนของน้ำหนักบรรทุกที่เกินออกมานะคะวันเวลาสถานที่ของการกระทำความผิดนะคะข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยถูกเก็บเข้าสู่ระบบที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะระบบก็จะแยกผู้ที่กระทำความผิดกับผู้ที่บรรทุกน้ำหนักตามพิกัดของกฎหมายจากนั้นผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม ฮะ อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย คนก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นแล้วที่เราจะต้องไปจ่ายส่วยเพราะสมัยก่อนเราจ่ายส่วยเพื่อเราจะไม่ถูกตรวจชั่งน้ำหนักเรา
อืม
ค่ะ
วิ่งผ่านด่านไปได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมติรถบรรทุกทุกคันเนี่ยถูกตรวจชั่ง น้ำหนักโดยโดยเครื่องมือที่ไม่มีโอกาสที่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการ
แยกคนออกไปเลย
ใช่ค่ะคือระบบเนี่ยต้องยอมรับว่าระบบตรวจชั่งน้ำหนักของเราที่เราใช้มาในปัจจุบันนี้เป็นระบบที่เราไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะใช้มาหลายสิบปีมากในขณะที่เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วก็ก้าวหน้าไปมากเรามีเครื่องตรวจชั่งอัตโนมัติที่ราคาไม่สูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงการแก้ปัญหาเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าถ้าประเทศไทยเรามีปัญหาทั้งน้ำหนักเกินด้วยทั้งส่วยด้วยมาตรการที่เราต้องนำมาใช้เนี่ยมันจะต้องเอามาแก้ปัญหาทั้งสองอย่างพร้อมกันเ
อืม ฮะ อืม
ค่ะ
พราะว่ามาตรการบางอย่างเนี่ยมีไว้แก้ปัญหาน้ำหนักบรรทุกเกินอย่างเดียวนะคะอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วกระทรวงคมนาคมเคยศึกษาเรื่อง
อืม
truck lane ก็คือทำเป็นเส้นทางให้รถบรรทุกวิ่งอย่างเดียวเลยอันนั้นแก้ปัญหาน้ำหนักเกินได้แต่อาจจะไม่แก้ปัญหาส่วยหรือการไปเพิ่มจำนวนด่านชั่งน้ำหนัก
อืม ค่ะ
ด่านถาวรนะคะอันนั้นก็อาจจะแก้ปัญหาน้ำหนักเกินได้ในบางสถานการณ์แต่ไม่แก้ปัญหาส่วย
อืม ฮะ
คืออาจารย์จะบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาส่วยแบ่งเป็นสองช่องทางอันแรกเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเลยน้ำหนักเกินขึ้นตาชั่งนี่คุณเกิน
ค่ะ
ถ้าหากปลายทางก็คือกฎหมายให้หนักปรับให้แรงหรือแม้แต่ออกจากระบบราชการจึงจะแก้ปัญหานี้ได้
ค่ะ
อืม
คือในแง่ของการแก้ปัญหาส่วยเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าด้วยความที่ปัญหามันมีอยู่ในสังคมไทยมานานมากนะคะเวลาที่เราจะแก้เนี่ยอาจจะต้องใช้หลายๆมาตรการประกอบกันนะคะ
ค่ะ
อืม
ทั้งในส่วนของการตรวจชั่งในการป้องกันการตรวจชั่งโดยเครื่องชั่งอัตโนมัติเนี่ยมันจะเป็นวิธีการปิดโอกาสของการทุจริตของเจ้าหน้าที่เพราะทุกวันนี้ด้วยระบบเราเนี่ยระบบเราเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนทำการตรวจชั่งน้ำหนักต่างๆเพราะ
อืม ค่ะ เอาล่ะ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยค่ะมันมันจะต้องแก้ด้วยหลายๆมาตรการประกอบกัน